สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือ twenty-five Facts and Questions About Me คือเราอะตั้งใจทำคลิปนี้ เพราะว่าเราอยากให้คนที่ยังไม่รู้จักเราแล้วเข้ามาดูคลิปของเราอะจะได้รู้จักเรานะคะ แล้วก็ใครที่รู้จักเราอยู่แล้วจะได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ ไปเริ่มกันเลยที่ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเราชื่อ aue pimnara อยู่ดีนะคะ ข้อที่สองคือเราอายุ ยี่สิบห้า ปีเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ข้อที่สามคือเราสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่ว่าเราไปวัดที่ไหนแต่เราเป็นคนที่สูงตั้งแต่เด็กๆแล้วคือแบบถ้าต่อแถวก็จะยืนอยู่ท้ายสุด สี่ เราเป็นคนนนทบุรีโดยกำเนิดนะคะ ก็คือพ่อเป็นคนนนทบุรีแม่เป็นคนหนองคาย แล้วก็ก็ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ สี่ ปีนะ ข้อที่ห้านะคะ เราเป็นลูกคนที่สองมีพี่สาวหนึ่งคน ข้อที่หกเราเรียนจบจากคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เรียน major การแสดง แล้วก็ minor ภาพถ่ายจากคณะวิจิตรศิลป์ ข้อที่เจ็ดสัตว์เลี้ยงที่เราเคยเลี้ยงแล้วแปลกที่สุดคือหนูพุก ทุกคนลองไป search ดูนะคะหนูพุกมันเหมือนหนูบ้านหนูที่มันอยู่ตามท่อ แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รังเกียจเลยแบบ เราสามารถจับมันได้อะข้อที่แปดนะคะ ที่ที่เราชอบไปที่สุดคือทะเลกับเมืองแบบนิวยอร์กหรือว่าในเมืองในกรุงเทพอะคือเราชอบมองไฟที่ออกมาจากตึกตอนกลางคืนอะข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ข้อที่เก้านะคะ คือเราเป็นคนติดห้องมากๆ คือเราสามารถนอนได้ทั้งวันโดยไม่ทำอะไรเลย ข้อที่สิบนะคะ เราเป็นคนขี้เกียจ ฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเราจะทำน้อย แต่ว่าผลลัพธ์อะต้องได้มาก ข้อที่สิบเอ็ดคือเราเป็นคนที่ชอบพึ่งพาตัวเอง คือทำอะไรด้วยตัวเองก่อน ข้อที่สิบสองเราเป็นคนที่นับถือตัวเองสูงมาก คือหมายถึงว่า เวลาจะเชื่ออะไรจะเชื่อผลของการกระทำมากกว่า สมมติว่าเราทำอะไรเราจะได้สิ่งนั้น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ข้อที่สิบสองเราชอบกินเนื้อ เนื้อทุกอย่างเลย โดยเฉพาะเนื้อเค็มทอดมันอร่อยมันแบบ โดยเฉพาะอันที่มีไขมันเยอะๆ มันแบบจุยซี่มากๆค่ะทุกคน ก็ข้อที่สิบสี่เราไม่ชอบกินปลาต้ม ต่อไปข้อที่สิบห้าเราเป็นคนไม่กินกาแฟ เพราะว่าเราแพ้คาเฟอีน ข้อที่สิบหกเราเป็นคนที่จับความรู้สึกได้เร็วมาก สมมติว่าเราดูรายการดูหนังหรืออะไรเงี้ย เราจะอินมาก เราเห็นใครร้องไห้ไม่ได้เลย เราจะร้องไห้ ต่อให้มันไม่ใช่เรื่องเศร้า ต่อให้เป็นเรื่องที่เขามีความสุข เราก็ร้องไห้นะทุกคน เราเป็นคนอินมากๆ กับความรู้สึกกับคำพูดคนนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดเราเป็นคนที่ชอบดูหนังรักโรแมนติก แอคชั่น ไอรอนแมนนี่ก็คือเราชอบมาก เราดูแบบไม่ต่ำกว่าสิบรอบ หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะแบบวนกลับไปดูซ้ำๆเพื่อแบบเราอะรู้สึกว่าการดูหนังอะมันจะ การดูหนังซ้ำอะในแต่ละรอบอะเราจะไม่รู้สึกชอบท่อนเดิมหรือไทม์ไลน์เดิมๆของหนังเรื่องนั้น เราจะรู้สึกว่าเราจะได้เจอสิ่งที่ชอบในไทม์ไลน์ใหม่ๆเสมอ ข้อที่ สิบแปด นะคะ เราเป็นคนระลึกความรู้สึกได้ด้วยกลิ่นคือ ถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำหอมช่วงไหน แล้วเรากลับไปฉีดเนี่ย เราจะรู้สึกว่า อ๋อ ตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้น เรารู้สึกว่าเรามีความ คิดหรือสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบ เราเป็นคนที่เอ้ย ข้อที่ สิบเก้า ก่อนดิ เราเป็นคนที่ไม่เชื่อ ถ้าสมมติว่ามีคนบอกว่าห้ามทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นไม่ดี อย่างอันเนี้ยรอยสักทุกคนจะบางคนในรอบตัวเราจะพูดว่าไปสักทำไมมันดูแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าพอเราไปสักแล้วมันก็ไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้น เราก็ยังเป็นคนแบบนี้เหมือนเดิม ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ เราเป็นคนที่มีสมาธิมากที่สุดคือตอนกลางคืน เราจะคิดงานหรือทำอะไรอย่างเงี้ย จะคิดได้ตอนกลางคืน ฉะนั้นเราจะแบบบางทีก็ไม่ได้นอนไปเลย เพราะว่าคิดได้เยอะเกินไป ต่อไปข้อที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ เราเป็นคนที่กลัวความสูงมากแต่ ชีวิตนี้เราอยากเล่นสกายไดฟ์มากก็คือที่มันกระโดดลงมาจากเครื่องบิน สิ่งที่เราอยากทำให้สุดเราอาจจะเป็นลมกลางอากาศเลย แต่ว่าเราอยากทำข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ เราเป็นคนใจร้อนเพราะคือเวลาเราอยากทำอะไรอะเราจะอยากลุกขึ้นไปทำตอนนั้นเลย เราอยากเห็นผลลัพธ์มันเลย ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ คือเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆ จะไม่แปลกใจเลยถ้าเห็นเราไปแบบสกูบ้า freedive เล่นสเก็ตบอร์ด หรือว่า surfboard สิบสี่ เราเป็นคนคิดมากมากๆ ฉะนั้นเราก็เลยแก้ด้วยการเป็นคนขี้ลืมบางทีแบบพูดพูดอยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบ ลืมละ ข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ เราเป็นคนนอนหลับยากมากๆ แค่แบบเสียงแบบกระดาษปลิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนอนไม่หลับแต่แต่ว่าที่ที่เราหลับได้ดีที่สุดคือการหลับในรถนะคะ หลับได้แบบขึ้นรถแล้วหลับเลย และนั่นก็คือ twenty-five Facts About Me นะคะ ก็ต่อไปนะคะ เราจะไปเริ่มที่ twenty-five Questions About Me นะคะ คือเราตั้งคำถามไว้ให้เพื่อนๆใน Instagram นะคะว่า มีอะไรอยากจะถามเราบ้าง มีอะไรอยากทำบ้างในอนาคตเรื่อง อันแรกเลยอนาคตแบบกว้างๆของเราอะคือเราอะอยากมี บั้นปลายชีวิตด้วยการใช้ชีวิตอยู่ที่ลอสแองเจลิสนะ คือมันเป็นแบบความฝันสูงสุดอะหรือว่าการที่เราได้ไปนิวยอร์กสักครั้งนะคะ เพราะว่าเราชอบนิวยอร์กมากเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเหมือนกัน แล้วก็ถ้าแบบเป้าหมายระยะสั้นๆของเราก็คือเราอยากทำ YouTube ไปเรื่อยๆ จนกว่ารู้สึกว่าอันนี้แหละคือแบบ success ของเราอะไรอย่างเงี้ยแรงบันดาลใจในการ คือก่อนหน้านี้ เราอะทำมา สักสองสามคลิปแล้ว แล้วเราก็ได้ไปคุยกับเพื่อนที่เขากำลังจะไปแคนาดาอะไรเงี้ย แล้วเราก็ถามว่าทำไมถึงไปได้อะไรอย่างเงี้ย คือ เพื่อนเราเก่งมากคือเพื่อนเราสามารถส่งตัวเอง ไปแคนาดา ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ยังสามารถส่งน้องสาว ไปอยู่อเมริกาได้ไปแบบ work and travel อะคือเป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่า ตั้งแต่เราตอนเรานั่งอยู่ข้างๆมันตอนมัธยมเราไม่เคยคิดว่าแบบเฮ้ย แกจะเก่งได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราพยายามทำในสิ่งที่เราต้องการนะเราจะทำมันได้ต่อไปนะคะสเปคผู้ชายสเปคผู้ชายของเรา เข้ม เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเวลาแบบ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ต่อให้เป็นศิลปินเราก็จะตกหลุมรักเขาด้วย คิ้วเพราะอาจจะลบปมด้อยที่เรามีคิ้วบางหรือน้อยก็ไม่รู้นะต่อไปนะคะทำไมถึงอยากทำ YouTube อันดับแรกเลยเราต้องบอกก่อนว่าเราอยากเป็นนักแสดงแล้วเราก็อยากเป็นผู้กำกับคือหมายถึงว่าเวลาตั้งแต่เด็กเลยอะเราอาจจะเป็นคนที่ชอบดูละครดูหนังเยอะหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่เราอาจจะแบบเวลาไปที่ไหนหรือว่าแบบมาที่เนี่ยเราตอนแรก ตอนแรกอะเรามาที่เนี่ยเพราะเพื่อมาวิ่งเฉยๆแต่ว่าเราเห็นว่าที่นี่มันสวยอะมันควรจะอยู่ในซีนหรือว่าในหนังสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่มองอะไรจะเป็นแบบ ไปร้านอาหารแล้วก็บอกอันนี้น่าเอาไปถ่ายหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับกับที่เราอยากเป็นนักแสดงด้วยนะคะเราก็เลยได้เป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นผู้กำกับภาพเองด้วยตัวเองหนังสือที่ชอบที่สุดหนังสือที่ชอบที่สุดคือ New York First Time กับ เจ็ดพันสามร้อย วันที่เรารักกัน New York First Time เนี่ยคือทำมาตั้งแต่แบบเหมือนจะ เรามัธยมอะแต่เราไม่เคยอ่านแล้วเราก็เพิ่งมาอ่านช่วงประมาณ สองสาม ปีนี้นะคะมันเป็น หนังสือที่ตอกย้ำเราว่า นิวยอร์กมันน่าไป เราอยากไปนิวยอร์กเพราะว่า เพิ่มขึ้นเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะแล้วก็ เจ็ดพันสามร้อย วันที่เรารักกันอ่ะมันเป็น หนังสือที่ ทำให้เราร้องไห้ตั้งแต่แบบ บทแรกของ เล่มนั้นเลยอะแบบแค่เปิดมาเริ่มเรื่องเราก็ร้องไห้แล้วอะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากทั้งวิธีการเล่า อืมมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของผู้เขียนเลยถ้าให้เลือกทำงานอะไรก็ได้โดยไม่มีปัจจัยเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอยากทำอะไร เราอยากเป็นนักแสดงถ้าสมมติว่าแบบไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคือเรายังไงเราก็ยังอยากเป็นนักแสดงเรารู้สึกว่าเราสนุกที่จะ ได้เป็นตัวละครนั้นได้ร้องไห้เพราะว่าเรามีความรู้สึกนั้นได้ทำสีหน้าท่าทางเพราะว่าเราเป็นตัวละครนั้นเรารู้สึกว่ามันจะมีอาชีพไหนอีกที่ได้ สวม character อื่นๆที่เราไม่มีวันที่จะได้เป็นในในหนึ่งชีวิต วิธีจัดการอารมณ์เวลาโมโห จริงๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแล้วบางทีก็หงุดหงิดแต่ว่าถ้าแบบ เรากำลังที่จะต้องปะทะแล้วอะเราจะพยายามพาตัวเองออกมาจากตรงนั้น แล้วเราก็แบบอยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง ถ้ามันยังแบบไม่จางหายไปอีกกับความรู้สึกโมโหอะเราก็จะแบบมีไดอารี่เล่มหนึ่งแล้วเราก็จะแบบเขียนลงไปเขียนทุกอย่างเลยเขียนคำที่แย่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนรีดมันออกไป เพื่อที่จะไม่ให้เอาคำพูดแย่ๆของเราไปปะทะกับคนอื่น โดยที่เขาจะไม่รู้สึกแย่กับคำพูดของเราด้วยนะคะ อันนั้นคือวิธีจัดการโมโห แต่ว่าบางทีก็จัดการไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ ถามอะไรดีนะเจ้าโจลิน คือ น้องโจลินเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ มีตาเหมือนเรานะคะ แต่ว่าถ้าความสวยเรายกให้น้องเขาเลยค่ะ ตอนนี้ตั้งใจกับอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้ตั้งใจกับการหาเงินแล้วก็ทำ YouTube นะคะ คือคนเราอ่ะจะต้องทำอยู่สองอย่างใช่ปะคือทำสิ่งที่ ต้องทำกับทำสิ่งที่ชอบ ฉะนั้นเรากำลังทำสิ่งที่ต้องทำก็คือการหาเงินมา support ในทำมา support สิ่งที่ชอบอยู่ก็คือการทำ YouTube นะคะ ก็เลยตั้งใจทำสองอย่างก็คือหาเงินกับทำ YouTube ค่ะ คาดหวังอะไรกับปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม คือปีที่แล้วเราได้สมัครกรีนการ์ดเอาไว้นะคะ สาธุเราขอให้เราเป็นผู้โชคดีจาก ห้าหมื่น คนทั่วโลกนะคะ ได้กรีนการ์ดอเมริกานะคะ แล้วก็ ตั้งใจกับการทำ YouTube นี่แหละ แบบว่าเราอยากทำไปเรื่อยๆ แบบ ไม่ลืมเป้าหมายว่าต้นปีเราอยากทำ YouTube เพราะอะไร แล้วก็ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่อยากทำอะไรเลยทำยังไงดี เราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ ซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆ คือถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบ เราจะไม่ไปยุ่งกับสิ่งนั้นเลย หรือว่า ถ้าเราไม่อยากทำอะไรอ่ะ เราจะไม่ทำ ฉะนั้นเราจะนอนเฉยๆ แล้วก็ มองดูเพดาน มองดูฟ้า แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำสิ่งนี้ได้นะ เพราะว่าสถานการณ์ชีวิตทุกคนมันไม่เหมือนกัน แต่เราจะเลือกนอนเฉยๆก่อน แล้วเราก็จะแบบว่าเหมือนหาแรงบันดาลใจที่เราจะย้อนกลับไปดูรูปภาพเก่าๆ หรือว่า เอ่ออ่านไดอารี่ เราจะมันจะเห็นความชอบของเราอะอยู่อยู่ในนั้นอะ ว่า มันเหมือนเป็น บางทีอะเราใช้ชีวิตไปตลอดเวลาใช่ป่ะ เราอาจจะลืมว่า เราอยากทำอะไร เราชอบอะไร แต่ว่าบางทีการจดไดอารี่รูปภาพเนี่ย มันจะคอยย้ำเตือนเราเสมอว่า เราเคยอยากทำสิ่งนี้มากๆนะ แล้วเราก็จะได้แรงบันดาลใจตรงนั้นแหละออกมาทำในสิ่งที่อยากทำอีกครั้งหนึ่ง หนังสือเล่มโปรดและที่ไม่มีอ่านจบนะคะ หนังสือเล่มโปรดและที่ไม่มีอ่านหนังสือเล่มโปรดคือนิวยอร์กโพสต์คาร์ดที่บอกไปแล้วนะคะ ต่อส่วนใหญ่หนังสือที่อ่านไม่จบอ่ะจะเป็นพวก หนังสือพัฒนาความคิดอะไรเงี้ย คือมันดีนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะลองซื้อมาอ่านหลายๆเล่มแล้ว ขับรถซิ่งมากคือเราอ่ะซื้อมาอ่านหลายๆเล่มแล้วเราอ่ะชอบอ่านไม่จบเราก็ไม่รู้เหตุผลว่าอะไรแต่ว่าคิดว่าเราน่าจะชอบอะไรที่เป็นแบบ นิยายอย่างเงี้ยมากกว่า ก็ กลัวผีปะกลัวผีประเทศอะไรที่สุดเรากลัวผีประเทศไทยที่สุดโดยเฉพาะผีที่มันแบบหักกระดูกได้ทุกคนแล้วมันก็ทำสะพานโค้งแล้วมันก็ ไต่ไต่ไต่มากับพื้นอ่ะแล้วก็ บุปผาราตรีทุกคนพอพูดบุปผาราตรีแล้วดูรู้อายุเลยปะคือ มันเป็นผีที่น่ากลัวที่สุด ของเราเลยกับคุณนายลั่นทมตอนนั้นคือเราจำได้แล้วว่าตอนเด็กเราไม่เข้าใกล้ต้นลั่นทมเลยเพราะว่าเราคิดว่ามันมีผีแต่จริงๆมันไม่ใช่ ถ้า เลือกเป็นสัตว์ป่าหนึ่งตัวจะเป็นอะไรเราจะเป็นแมวป่า สวยแต่ครอบครองไม่ได้ เชียงใหม่ทัก ทักค่ะเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะคะ พลอยฟอกรักเอื้อเอื้อรักพลอยฟอกเหมือนกันค่ะ ก็ทำไมถึงชอบทะเล คือเราจะบอกก่อนว่าเราเป็นคนไม่ชอบดินเปียกนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเราไปเรียนเชียงใหม่สี่ปีอะเราออกจากห้องหรือว่าทำอะไรออกจากห้องเรียนออกจากมหาลัยหรือทำอะไรทุกอย่างอะเราอะจะเห็นภูเขาเป็นอย่างแรกเลยแล้วเรารู้สึกว่า เห็นบ่อยละแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เราไปเกาะเต่าเราไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นเราถึงอยากไปเรียนดำน้ำที่เกาะเต่ามากๆนะแต่ว่ามันก็ทำให้เราอะ ชอบทะเลไปเลยตั้งแต่ตอนนั้น แบบมากๆแล้วรู้สึกว่าเราสบายใจที่จะแบบไปนั่งเฉยๆฟังเสียงคลื่นแล้วก็ทำตาแบบ ฉันลอยออกไปแล้วเลยกันคือมันมีความสุขมากในในในการได้ทำสิ่งนั้นแล้วก็กระโดดลงน้ำลอยตัวอยู่เฉยๆฟังเสียงคลื่นเลย มีเรื่องไหนที่คิดว่าถ้าตายไปโดยไม่ได้ทำคงจะเสียใจบ้างไหม เราคิดว่าน่าจะเป็น ไม่ได้ ไปลอสแองเจลิสกับนิวยอร์กแต่ว่าจริงๆเราคงเสียใจว่าถ้าวันหนึ่งเรา ไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำตลอดการเป็นนักแสดงก็คงจะเสียใจมากๆแต่ว่าเราเป็นคน เราต้องโทษตัวเองแหละที่เราไม่พาตัวเองไปหาโอกาสตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็มีสองอย่าง ร้านอาหารที่ชอบไปที่สุดตอนเรียนมหาลัยนะคะก็คือลาบบังคือมันไม่ใช่ร้านอาหารพื้นเมืองหรือว่าเขาไม่ใช่ร้านอาหารพื้นเมืองมันไม่ใช่ร้านที่อร่อยที่สุดอะทุกคนแต่ว่ามันเป็นร้านที่ memory มันเยอะที่สุดแล้วมันก็เลยอร่อยที่สุดในเวลานั้นใช้ครีมกันแดดของยี่ห้ออะไรใช้ของ Eucerin กับ Banana Boat นะคะที่เป็นสูตรแบบสปอร์ตเพราะว่าบางทีเราลงน้ำหรือว่าทำกิจกรรมเราเป็นคนที่ค่อนข้างเหงื่อออกง่ายนะคะก็จะใช้อันนั้นเป้าหมายก่อนสิ้นปีเป้าหมายก่อนสิ้นปีก็คือมีคน sub YouTube เราสัก หนึ่งพัน คนแต่ว่าถ้ามากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะคะฉะนั้นตอนนี้กำลังดูอยู่ก็ช่วย subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อนสำคัญยังไง สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราโชคดี เราเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีเสมอเลยค่ะ ทุกคนสามารถรับฟังในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราจะทำได้ โดยเฉพาะพ่อแม่ก็จะเป็นหลังบ้านที่ดีเป็นคน support ที่ดี ส่วนเพื่อนสมมติว่าเรามีเพื่อนแต่ละคนทุกคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เรารู้ว่าเราจะต้องปรึกษาใคร แล้วคนนั้นก็จะให้คำปรึกษาเราในเรื่องนั้นๆที่ดี ซึ่งเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยในทุกช่วงชีวิตเราจะเจอคนที่เป็นเพื่อนที่ดี ให้คำปรึกษาที่ดีกับเราเสมอเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ เราเป็นคนที่ขาดใจดีไม่ได้ ใจดีคือหมาของเราเองคือ เราเป็นคนที่ถ้าแบบออกไปจากบ้านสักแบบหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่าอยากกลับบ้านแล้วอยากเจอใจดี หรือแบบอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็แบบใจดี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 ทั้งวันจนแม่เราบอกว่าให้มันนอนบ้างเถอะมันเวลานอนมันแล้วคำพูดติดปากก็คือคำว่าแบบ ถ้าสังเกตเราจะพูดคำว่าแบบหรือว่ากระทั่ง การพิมพ์อะแล้วก็จะแบบแบบว่าแบบแบบซ้อนแบบอยู่อย่างนั้นนะคะ สุดท้ายที่มาของ ชื่อเล่นตัวเองนะคะก็คือชื่อเล่นของเราคือพ่อแม่ตั้งให้นะคะ เราน่าจะเป็นเพราะว่าอยากให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบที่คนที่ชอบล้อเรานะคะ แบบเอื้ออาทรอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าที่มาของชื่อ YouTube ก็คือ I A A U E U I อ่ะคือมาจากเอื้อ pimnara ยูดิคือเราอ่ะ ชื่อเล่นเรามันมีแต่สระใช่ปะเราก็เลยเอาชื่อนามสกุล มาถอดสระออกก็จะเป็นพิมพ์ I นา A แล้วก็ลา A นะคะ ก็จะเป็น I A A แล้วก็เอาชื่อ ชื่อเล่นเรามาไว้ตรงกลาง A U E แล้วก็ U I มาจาก U D นะคะ U I U D และนี่ก็คือ twenty-five Facts and Questions About Me นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักเรามากขึ้นนะ ยังไงก็ฝาก กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย